สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบานสมหวังนะครับวันนี้เรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามสมหวังในวันที่26สิงหานี้นะครับนี่คือชนนากูอีกปีที่สุดของวันเลยนะครับหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับสวัสดีครับพีพีดังสีคนครับผมมาจากที่บ้านวัวชนในใต้ครับพีพีดังสีคนชื่ออะไรอยู่น้ำตัวลูกจากที่ครับ
ครับ ชื่อไกด์ครับ
กลับมาจากไก่ไหนครับ
ไกด์กูดีใจใจปะปะยอมครับ
กับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่เบา
โดดลังก้าวปลาวันไม่หรือว่าอาก้าครับ
หรือว่าก้านับน้องวัวอยู่กี่ปีครับพี่
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีพี่พ่อรับมาว่าน้องเป็นลูกตัวไหนครับ
ไม่ครับ
ไม่สามนับน้องเคยบ้านกันช่วยมาแล้วกี่ครั้งครับ
อาไปครับ
อ่าไฟครั้งล่าสุดชนะไหนมากครับ
ชนะที่นี่ครับ
ชนะสมหวังมานะครับ ทุกกูล่าสุดนี่พี่ว่างดอกไว้แก่ที่ได้ครับ
ว่างอีทิปมาที่ครับ
ยี่สิบนาทีวิชาตั้งชนเขาเป็นแบบไหนครับ
รุ่นครับ
รุ่นอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมมาอยู่กอกกันได้กี่วันแล้วครับพี่
ครับ สิบว่าวันครับ
สิบวันแล้วปรับโดยรวมนี้สะดวกสบายไหมครับ
สะดวกสบายดีครับ
สะดวกสบายดีนะครับน้องทุกกุหลาบนี่กินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีไม่เหลืองหญ้านะครับ
ครับ
ถึงเหลืองหญ้านี่พี่พีฮาเองหรือว่าชาวครับ
เจ้าครับ
อ๋อเจ้าเป็นลักเลยนะครับ
ครับ
น้องต้นไม้กับอากา
ดอนครับ
จำกว้านหรือแทงฟรี
เต่งปีครับ
แทงฟรีมันต้องลกให้นะครับ
ครับ
น้องต้นนั้นมันนี่เดินที่กิโลได้ครับ
อาฮอกโลครับ
อ่าหกโลนะครับ ตอนนี้เบาๆยังครับ
ไม้ตีครับ
ยังปกติอยู่เลยนะครับ
ครับ
หลักคุบหลักยอกมาเวลาเดิน
มีครับ
ทุกวันเนี่ยนะ
ครับอืม
ครับผมขอจะถึงวันจนกับในสายตาพี่บางสีคนนะครับเจ้าอาก้านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่ไปได้เลยครับ
ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ลอยไปได้เลยนะพี่พี่ทั้งซื้อคนมั่นใจแค่ไหนครับ
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ลอยเลยปลอมปลอมลาวว่านี่แล้ว
ครับ
ครับผมให้ปีฟักตึกเอฟพีแล้วก็ผู้ตามของน้องที่ครับ
กากวากเกวนเกวนในโตโต้หรือว่าอาก้ามาเจียนได้วันที่บอกกวกกับ
ผมป้าเบียร์หลานรอบบาแล้ว
กับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามที่นะครับโน้ตลังกาวฝ่าวันไหมหรือว่าอากาได้ดีสามยังโกบานสมหวังในวันจันทร์ที่26สิงหานี้นะครับคู่นี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดนะครับปอกกับลังซานอามโคราชาหรือว่าสองเมืองนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวทั้งสี่คนนะครับแล้วก็จะเอาอากาเอาเบียร์เอาชัยชนะรอบกายรอบปอกอีกครั้งนะครับขอบคุณมากเถียนะบากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามยูโกบันสมหวังนะครับวันนี้เรามาแลกความสุดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามสมหวังในวันจันทร์ที่6สิงหานี้นะครับนี่คือช่วงหน้าโกอีกปีที่สุดของวันนะครับหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับครับสวัสดีครับพี่บ่าวครับ
ครับ
กับผมมาจากที่มันวันชนแดนใต้นะครับพี่บ่าวชื่ออะไรอยู่น้ำตัวโลจากที่ครับ
ชื่อว่าครับ
ชื่อว่านะครับมาจากไกลไหนกันลูกพี่
ไก่โก้ศิลปินเดียวครับ
ครับผมน้องงัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ลังสาดงามกุราชาร่องเมืองครับ
ครับผมน้องงัวนี่อายุกี่ปีได้ครับ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีพ่อถามมาว่าเป็นลูกตัวไหนครับ
รวยขวัญครับ
ลูกไอ้ควันนะครับน้องเคยบ้านกันจนแล้วกี่ครั้งครับพี่
สามครับ
สามครั้งครั้งล่าสุดชนะในครับ
ตาลังครับ
ตาหลังอ้อยโค้งนะครับ ทุกคนล่าสุดนี้พี่ว่าวางหน่อยเกี่ที่ครับ
สามสิบครับ
สามสิบนะครับวิชาตั้งชนก็เป็นแบบไหนพี่
กบเกลืองครับ
กบเครื่องเลยนะครับ
จนเป็นมัน
กบเครื่องตุกตาเลยครับ
ครับผม
มาอยู่กอกอะไรกี่วันแล้วครับ
ที่ว่าวันเดียวครับ
สิบวันแล้วปราบโดยรวมตัวตกสบายไหมครับนี่
สะดวกสบายดีครับ
ตัวตกสบายดีนะครับน้องกินง่ายกินน้ำสมบูรณ์ไหมครับพี่
สมบูรณ์ดีครับ
คือน้ำอะไรไม่ต้องกอก
ครับ
ครับถึงเรื่องยาที่พี่ว่าเองด้วยเช้าครับ
ห้ามังจ่ามังครับ
คือบนปีกันนะ
ครับ
ครับผมน้องต้นไม้ปีทุกขวบนี่
ดอนครับ
ดอนกับกับน้องเอ่ออ่าตัวนู้นตัวไหนดอนวะ
ตัวนูดอนว้าครับ
ตัวนู้นตอนวะนะครับครับผมฟ้าเดินว่ามันกี่โลได้ครับ
ครับผม หกเจ็ดลูได้ครับ
หกเจ็ดโลนะครับ ตอนนี้พ้นพ้นลงยังปี
พอแล้วครับ
พ้นแล้วนะครับก่อนจะถึงวันจนไหนตาพี่ว่าเนี่ยครับน้องมีความทดความน้ำบุญกี่ไปได้เลยครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยนะไอพี่ว่าฝากถึงเอฟพีเลยก็พูดตามของน้องที่ครับ
ฝาก FC ช่องเมืองเลยครับยีพวกนี้มีคำตอบแน่นอนครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับหลังซ่านอามโคราชาหรือว่าสองเมืองใดที่สนามยังโกสมหวังในวันจันทร์ที่26สิงหาคมนี้นะครับคู่นี้ทำการช่วยเป็นคู่ที่ห้านะครับเป็นคู่อีกปีที่สุดนะครับหนึ่งล้านสองหมื่นบาทปอกกับโนดลังกาวฝ่าวันไหมหรือว่าก้านะครับยังไงผมก็ขอให้พี่ว่าอะไรก็จะเอาสองเมืองนะครับเอาเบียร์ช่วยนะรับขายรับปอกอีกครั้งนะครับขอบคุณมากเสียนะบาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ